และล่าสุดนะคะนักศึกษาจากซูดานนะคะทั้ง 62 คนนั้นก็ได้เดินทางถึงภูมิลำเนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างปลอดภัยนะคะที่ห้องสโมสรนายทหารสัญญาบัตรกองพลฐานราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ส่วนราชการและผู้ปกครองร่วมให้การต้อนรับและให้กำลังใจเยาวชนที่เดินทางกลับมาจากประเทศซูดาน
นายแวยูนปิพ่อของนักศึกษาที่เดินทางกลับในครั้งนี้นะคะก็เปิดเผยค่ะว่าลูกชายเรียนอยู่ปี 4 และอีก 7 เดือนก็จะจบการศึกษาแล้วตอนทราบข่าวเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศซูดานก็กังวลมากแต่วันนี้ลูกได้เดินทางกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยแผ่นดินบ้านเราอีกครั้งรู้สึกดีใจมากอยากขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การช่วยเหลือทั้งประสานและพาลูกเดินทางกลับมาอย่างปลอดภัยส่วนเรื่องการเรียนอยากให้เรียนจนจบแต่ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ากลับไปเรียนที่ซูดานหรือเรียนในประเทศไทยแต่ยังไงก็ยังเชื่อมั่นด้านการเรียนของไทยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะที่
อืม
คนไทยในซูดานนะคะนักศึกษาได้กลับภูมิลำเนาในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยสู่อ้อมกอดของครอบครัวนะคะในส่วนของการวางแผนชีวิตต่อไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหรือว่าในการประกอบอาชีพทางสบต.ก็ได้มีการเตรียมพร้อมนะคะรองรับไว้แล้วส่วนในเที่ยวบินที่
ค่ะ ค่ะ
2 ก็จะมีอีก 135 คนก็จะเดินทาง
อืม
มาถึงกรุงเทพมหานครในวันที่ 29 เมษายนนี้ด้วยนะคะ
ใช่